สวัสดีครับบ่าวเบียร์ ธาตุพนมนะครับผมสวัสดีตอนเที่ยงนะครับ มานี่นะครับผม เพิ่งมาแต่นั่นมาแต่ ไปปลูกต้นกล้วย ปลูกต้นกล้วยอยู่ที่ดินใหม่แต่ว่าเขาก็บ่รู้ว่ามันสิขึ้นบ่
เออเด้
ทดลองเบิ่งทดลองเบิ่ง
เออต้นกล้วยป่ะเพิ่น
ปลูกต้นกล้วย
เออต้นกล้วยคือว่าเออที่ดิน
ไปทุกมื้ออะข้างหลังมา
ไปทุกวันแล้วต้องหาแนวไปปลูกมือละกกสองกก
ทุกมื้อ
ต้องปลูกหลาย มันเมื่อย
บ่สิ จักหน่อยสิยืมเงินแม่แล้วมีเงินอยู่แล้ววะถามว่ามีเงินบ่แล้วมีเงินอยู่แล้ววะ
ไปแปลไปทุกร้าน
เอาเงิน ขอ500,000นี่มาเฮ็ดเรือนก่อน
บ่
อืม เดี๋ยวสิกดเงินให้อยู่
บ่
อืม
เนี่ย
ก็รอดินมันแข็งก่อน
ไปเพียงหาเสียเป็นล้านไปเพียง
ร้านเพียงไร ร้านข้าว
ล้านกี่
ร้านกีบแม่วะ
โอ้ลากีบอ่ะโอ้ยบ่หลายปานใด
บ่พอแม่นบ่
แสนกีบก็ประมาณเท่าไหร่500อะ ปิ้งหมากกะบกครับพี่น้องกับไส้หมูนี่ หมักเอง
โอ้
หมักเกลือไว้แล้วก็มื้อนี้ครูติ๋วก็สิเฮ็ดหยังตำ
ตำแตง
บักแตงเอ้าตำมาหันกล้องมาไปสิถ่ายให้
เอากระบอกมาพาส่งมาความมันสดแห้ง
นี่ครูติ๋วก็สิตำแตงครับพี่น้องเบียร์กับปิ้งอันนี้โอ้นี่ หอมๆพี่น้องเฮ็ดงานเมื่อยๆเบิ่งเหงื่อเบียร์ยังออกอยู่เลยนี่ ยังอันนั้นอยู่ยังแบบ บ่ค่อยได้เฮ็ดงานหนักพี่น้องบ่ได้ค่อยได้ขุดหยังเลย แต่ว่าก็เมื่อย มันอากาศมันอ้าวอะ แต่ก็รอฝนนี่แหละมันครึ้มๆอยู่เดะก็เหมือนฝนจะมาอยู่
เสาหนึ่งสองหมื่นหนึ่งแล้วเอาคือมือคือเสา
โอ้ยบ่ข้อยบ่อยากถมเมื่อวานนี้ซื่อๆข้อยอยากเฮ็ดถมมื้อนี้
อันละ
เออข้อยก็
เมื่อวานนี้แบกอะนะ
บ่เมื่อวานนี้ก็ได้อยู่แต่ว่าหาก
แม่ตู้
ได้เฮ็ดมื้อนี้ไง
เมื่อวานนี้แบก
โอ้ หน่อไม้พร้อมแม่เอาหน่อไม้มานำ
เมื่อนี้ก็เลยไปคุด
ลวกอะไร ลวกกินบ่
โอ้กินบ่เป็น
เอาคุณพระผงชูรสเนาะ
ที่พักกันหน้าจังเลย
พัดก็ได้ได้ถึง
เจ้าพักกันหน้าจ้ะ
มีใส่หมูพร้อมพี่น้อง
คะน้าคะน้าอย่างก็เออคะน้าอเมริกันเออ
น้ำอเมริกันเลยนะ เขาบอกน้องตัวนี้ เอาติดเอาติดลวกไปแล้ว
ก็บ่งไว้ผัดแมลงซะเอา
เว้ยมาแล้วก็ได้
แล้วแต่
กับปิ้งได้อีกรอบหนึ่งหมดเด้นี่เดี๋ยวออกหลายเลย
เอาพวกสิ่งกับพวกนี้นั่นแหละให้เรา
นั่นแหละที่แช่ไว้
ปิ้งรอบเดียวนะ
ไปโทรถามพ่อนะพ่อสิขายมาอยู่พวกอยู่โขกเลย
โทรหาแล้วแม่นได้กินข้าวบ่นี่
แล้วพอถึงหอด
จักโมงแล้วนี่มันบ่ายบ่นี่
ที่ขี่ไปส่งแล้วหอแล้วเรามาเรา
ว่าสิได้อาบน้ำไหมนี่
ไป
แล้วสิเฮ็ดผักอิหยังน่ะ
เอากระพัดกินกับไหม
กิน อ๋อ สุกแล้วเด้อนี่เบียร์น่ะ
จะไปส่งแล้วหอแล้ว
สุกแล้ว นี่พี่น้องไส้หมูนี่ซื้อมาจากเบทาโกนะครับเบทาโกก็ ราคา กิโลละ40 บาท กระบอกเอ้ยกิโลละ60 บาทกระบอกละ100อันนี้ซื้อในราคาส่งโอ้ใส่น้ำแข็งพร้อม ตอนนี้ครูติ๋วก็กำลังจะตำแตงนะครับทุกคน หั่นแตงแล้ว ลองส่งใส่เด้อ วันนี้ก็ทำงานกันเหมือนเดิมวันนี้เตรียมตัวขายไก่นะครับ ทำงานอยู่บ้าน ไม่ได้ไปไหนเลย เฝ้าหาเงินไปนอกต่างบ้าน เราต้องเร่งทำตังก่อน เราต้องเอาตัวเองให้รอดก่อน <laughs> ค่อยไปเอาคนอื่น นะครับ
นี่ถ้ามาวิ่งผู้ใหญ่ใจดีทุกคนเนาะ ทำบ้านให้แขกผู้หาย
<laughs> ว่าเนาะหาเอาเหลือภูมิใจ
ปุ๊บเอาใหญ่เขามาท่วมขึ้นนี่เขามาขุดกำแพงให้ทำไปเนี่ย
อืม หาเองภูมิใจ ไปภูมิใจได้หาเอง
สิแวอยู่มื้อละ10รอบ
ภูมิใจ หาเอง คิดว่าปีหนึ่ง โอ้ปลาแดก
แต่ประเดี๋ยวยังไม่ได้สีแตก
โอ้ได้ติวเนี่ยไปนี่ พร้อมไหมนี่พร้อมเสิร์ฟกระบอกเหือไปน้องมึงเหือปุ่นนะ
เสิร์ฟได้หรือยัง
ว้าตัว ติวตำแตงพอดีละเนาะ ตำแตงพอดีกระบอกกันแล้วพอดีทุกกินของกัน เห็นไหมผมไล่กันแล้ว โอ้เราเก็บเม็ดขาวเรา เขาเที่ยง
อ๋อไก่ไปอุ่นนะนี่ไปจะละ
เด้ แก มือบนระว่างเด้อ โอ้ตามอาตัก กับข้าวก็ทำกินเองนะทุกคน ไปซื้อกินกับ พวกปลาในเด้ ย่างหอมๆคันแบบฝนตก เมื่อคืนนี่ชวนจักกีมากินอยู่ครับดึก
ไอ้กินเมื่อไหร่วะ
ไปหมุกบ่เขาบอกจะไปหมุก ไปหมุกเขาจะขึ้นกรุงเทพแล้วบางทีนี่
มาเล่นมา
อืม
ไอ้ตีง่าย อันดารา
ชีเล่นได้
บางคนก็จะไปกรุงเทพ
มันไม่เวียกไม่เวียกงานนี้เขาพวกเขาเห็นที่บอกคือเขานะ
เออ เขาอยู่กับปัจจุบันไงอยู่กับปัจจุบันนี่แหละ
เข้ามาสมองมันหลายอย่างหลายเรื่องหลายแนวไม่เห็นอย่างเดียวก็ได้ ว่างเลยว่างเลย แต่สมองเรื่องเรื่องเดียวเลย
ไอติมไอติม เนี่ยฮะ ออนใหม่ไอติมไหมออนใหม่
เต็ม ที่แน่เมื่อน่ะแม่เอิญสั่งแล้วบ่ยิน
บอก
บอกว่าจะกินว่าเอาอันนี้ปลาแล้ว
ไปแล้ว ออนใหม่กินไอติมไหมต้มจำกินไอติมไหม
ไอติม
แล้วจอดนั่นแหละแล้วจอด
สั่งแล้วมาสั่งเจอ
จะไปซื้อเยอะวะเลย
ฮะ
บอกอีกหน่อย
คือห้องคักแท้
เอาเป็นถ้วยนะ
ตำได้เอาเนี่ยเอาเท่พี่น้องมานะตำแตงเอานะ
เดี๋ยวจ้ะ
ตำแตงกับย่าง
เอากินไอติมมันจะกินเขาจะกินในกวนอ่ะ
กินข้าวกับย่างนี่พี่น้อง
สี่ถ้วยเป็นไง สี่ถ้วย สี่ถ้วย สี่จ้า มาก่อนสี่กินกัน
แม่เราสิเลี้ยงไอติมอีกแล้ว โอ้ เราจะอ้วนเลย
แอร์
มักเลี้ยงเรานี่ มักซื้อเลี้ยง โอ้ เทมาแล้ว
มื้อนั้นก็เลี้ยงเพิ่น
มักเลี้ยงเรานี่ บอกว่าบ่กิน บ่กินยังเลี้ยง
สแกนเงินเลยเด้อ สแกนเงิน
โอ้ ตำแตง
น่ากินมากเลยเนาะ ต้องอร่อยแน่ๆ เลย จะกินหลายมื้อแล้วบ่มีเวลา
อ่ะ แล้วเขียนแม่เราไลฟ์สดต่อเป็นพี่น้อง ก็ขาวกันแล้วแล้วล่ะจะหั่น
เช้า เช้าเลยค่ะ
หั่นเนี่ยจิ้มแจ่วล่ะพี่น้องนี่ ลุกข้าวเหนียวนี่ เอา นี่เนาะ โอเคครับผมนะ เดี๋ยวขอลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งเด้อ มันจังชัดเนาะนะครับ เดี๋ยวสิไล่ไปแล้วตอนไปขายไก่ทอดกันละพี่น้องนะ กับข้าวกันแล้วแล้วล่ะ โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีทุกคนนะครับ